สวัสดีค่ะ พี่เล็กนะคะ สวัสดีค่ะ พี่เล็กมาแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาทำน้ำขิงทานกันนะคะ อันนี้ขิงซื้อมาจากที่ตลาดนะคะ เดี๋ยวเราจะ มาแบ่งเป็นบางส่วนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาหั่นนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาต้มน้ำขิงทานกันนะคะ นี้เราก็จะเอาขิงมาล้างให้สะอาดเลยนะคะ แต่ว่าขิงนี่จะมีอยู่กินได้แบบ2แบบนะคะ1กินทั้งเปลือกนะคะ โดยที่ว่าเพราะว่าจะมีสารชนิดหนึ่งอะค่ะจะอยู่ใต้เปลือกนะคะ ถ้าเราเปลือกออกแล้วเนี่ยเราก็จะไม่ได้รับสารตัวนั้นนะคะ แต่ก็จะมี บางคนเขาก็จะเอาอันนี้ค่ะอย่างเวลาที่เขาทำเต้าหวยอะค่ะเขาจะเอาอันนี้นะคะ ทุบออกแล้วก็ต้มก็กินแต่เฉพาะน้ำอย่างเดียวก็จะไม่กินเนื้อนะคะ แต่ของพี่เล็กนี่จะทำแล้วแบบว่ากินเนื้อด้วยนะคะบางทีเราสามารถที่จะใส่โจ๊กใส่ข้าวต้มอะค่ะ เวลาของพี่เล็กจะหั่นนะคะ พี่เล็กก็จะหั่นเป็นแบบทั้งเปลือกเลยนะคะ แล้วเราสามารถที่จะกินกากได้ด้วยนะคะ หมายถึงว่ากินขิงด้วยอะค่ะ มันก็จะดีมีประโยชน์มาใส่ข้าวต้มใส่โจ๊กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำเป็นแบบ 2 in 1 เลยนะคะ เวลาเราหั่นอันนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยกินขิงจะออกเลยค่ะ ขิงแก่จะดีกว่าขิงอ่อน แต่ถ้าพูดถึงว่าไม่มีขิงแก่ใช่ไหมคะ เราก็ใช้ขิงอ่อนก็ได้ค่ะ อันนี้เราก็จะหั่นเป็นฝอยๆแบบนี้ค่ะ เราหั่นซ้อนๆกันใช่ไหมคะ ถ้าเราเอามากินด้วยมาใส่ข้าวต้มหรือว่ามาใส่ โจ๊กนะคะ อันนี้ค่ะ เราเอาน้ำเรามาต้มน้ำใช่ไหมคะ แล้วก็อันที่เหลืออยู่เนี่ยค่ะ เราสามารถที่จะมาข้าวต้มหรือกินกับข้าวต้มปลาหรือว่ากินแบบ ข้าวต้มธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะ มาต้มกับข้าวได้นะคะ เนี่ยค่ะ กินได้ทั้งกากเลย มันก็จะดีมีประโยชน์เราไม่ต้องทิ้งไว้ทั้งหมดแล้วแต่บางคนก็อาจจะเอามาต้มน้ำใช่ไหมคะ แล้วก็ทิ้งไปทั้ง ขิงนี่ก็เอามาทุบแล้วก็กินเฉพาะน้ำอย่างเดียวก็ได้ค่ะ แต่ของพี่เล็กก็เนี่ยค่ะ เราจะหั่นฝอยหั่นไม่ยากนะคะ อย่างขิงที่พี่เล็กถ้าอย่างขิงนี่ถ้า แล้วแต่ถ้าเราซื้อแบบเล็กหน่อย มันก็จะได้ถูกหน่อยค่ะ อาจจะสัก10 บาท20 บาท30 บาทแล้วแต่นะคะ จำนวนขิงที่เราซื้อมาเนี่ยค่ะ อันนี้พี่เล็กก็จะมาหั่นประมาณนี้นะคะ แล้วก็พี่เล็กก็จะหั่นเพราะเดี๋ยวพี่เล็กจะมาทำเป็นข้าวต้มด้วยนะคะข้าวต้ม พี่เล็กจะทำเป็นข้าวต้มมังสวิรัตินะคะข้าวต้มถั่วลิสงนะคะเนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวจะหั่นเป็นขิงแบบนี้ไป แล้วเดี๋ยวเราเอาต้มน้ำแล้วตักน้ำขึ้นนะคะ เอาไว้ดื่มนะคะ ของพี่เล็กเวลาทานน้ำขิงนี่พี่เล็กจะนิยมทานเป็นแบบ น้ำขิงที่เป็นแบบธรรมชาติพี่เล็กจะไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยนะคะ ค่อยๆจิบร้อนๆนะคะ ใส่เป็นกระติกน้ำร้อนไว้ก็ได้นะคะ แล้วก็จิบค่อยๆจิบร้อนๆไปเรื่อยๆจิบร้อนจะดีกว่าจิบเย็นนะคะ ขิงนี่ก็จะมีประโยชน์มากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็หั่นไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวพี่เล็กจะพูดถึงประโยชน์ของขิงอีกทีหนึ่งจริงๆพี่เล็กก็เคยทำคลิปอันนี้ไปแล้วทีหนึ่งแต่ไม่เป็นไรค่ะพอดีพี่เล็กจะชอบทานขิงพอดีจะต้มน้ำขิงพอดีก็เลยถ่ายไปด้วยเลยไหนๆจะได้ไม่เสียเวลานะคะเนี่ยค่ะ ก็หั่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวเรามาต้มเป็นน้ำขิงไปนะคะ แล้วก็หั่นไปเรื่อยๆค่ะ หั่นอย่างนี้ค่ะ หั่นไม่ยากนะคะ อันนี้จะกินขิงแบบนี้นี่เอามาต้มเนี่ยดีกว่าเป็นขิงแบบที่เขาทำเป็นซองๆแบบว่าใส่น้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะดีกว่านะคะ พี่เล็กว่านะคะ เนี่ยค่ะ หั่นไม่ต้องเยอะมากก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาต้มกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ หั่นเป็นแบบนี้ค่ะ เหมือนกับเวลาเราไปซื้อขิง แต่ขิงซอยพี่เล็กจะไม่นิยมไปซื้อมากกว่า เมื่อก่อนจะซื้อแต่เดี๋ยวนี้มาทำเองมากกว่า เพราะว่าขิงซอยสังเกตดูมันขาวจั๊วเลยอ่ะ เล็กไม่รู้ว่ามันใส่อันนี้หรือเปล่าค่ะน้ำยาฟอกขาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอามาหั่นเองสบายใจมากกว่า เดี๋ยวนี้ทำอะไรเองได้เราจะมาทำนะคะ อย่างอันเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ หั่นแบบนี้ไม่ต้องเยอะมากก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราต้มนะคะ เราต้มแล้วก็เอาน้ำมาจิบร้อนๆนะคะ แล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวเราจะต้มเป็นข้าวต้มถั่วกันนะคะ เรามาต้มน้ำขิงกันเลยนะคะ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ ของพี่เล็กก็จะ มีขิงอันเนี้ยค่ะ จะหั่นเอาไว้นะคะ แล้วก็จะใส่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ แล้วก็จะหั่นเป็นฝอยๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่วิธีใครก็วิธีมันเนาะ แต่ของพี่เล็กจะหั่นแบบนี้ เพราะว่าพี่เล็กจะกินเนื้อขิงด้วยนะคะ ไม่ได้ทิ้งขิงนะคะ ก็เดี๋ยวเราเอาลงไปเลยนะคะพอน้ำเดือดแล้วก็เราก็ใส่ลงไปไม่ต้องเยอะนะคะ ประมาณนี้ค่ะ หยิบมือนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาน้ำมานะคะ ใส่ไปนิดนึงก็ได้ค่ะ ประมาณหยิบมือกว่าๆก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็คน ต้มง่ายค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ของพี่เล็กกินนี่พี่เล็กจะไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ กินเพียวๆเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ทำน้ำขิงทานกันได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ ยกเว้นถ้าเราไม่มีเวลาต้มทำน้ำขิงก็อาจจะซื้อเป็นขิงซองๆแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วก็เอามากินก็ได้ค่ะ ถ้าใครไม่มีเวลาที่จะต้มก็แต่ของพี่เล็กจริงๆเราอยากจะแนะนำให้ต้มแบบนี้ดีกว่านะคะ เพราะไม่มีน้ำตาลนะคะ ไม่ต้องใส่แบบอย่างอื่นมากอะนะคะ เนี่ยค่ะ ต้มแบบนี้ต้มไม่ยากค่ะ ใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะคะ ต้มก็ใช้ได้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราต้มไปเรื่อยๆนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยขิงมันจะมีประโยชน์มากเลยนะคะ เพราะว่ากินขิงแล้วดีมากเลยค่ะ มีวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C โปรตีน แคลเซียม โซเดียม เหล็ก ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ธาตุเหล็กนะคะ มีธาตุเหล็กด้วยนะคะ แล้วก็มีแมกนีเซียมนะคะ มีประโยชน์มากเลยนะคะ จะเป็นสมุนไพรอะค่ะ ที่พี่เล็กชอบทานขิงเพราะมันจะช่วยลดน้ำหนักนะคะ รับรองได้ว่าสาวๆชอบแน่เลยดื่มน้ำขิงเป็นประจำนะคะวันละ 1-3 แก้วแล้วก็จะสามารถช่วยลดน้ำหนักได้ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ เพราะว่าน้ำขิงมันจะมีฤทธิ์ร้อนนะคะ ไปดื่มแล้วก็จะช่วยเผาผลาญพลังงานให้เรานะคะ ช่วยให้ร่างกายเผาผลาญไกลโคเจนได้ดีขึ้นค่ะ จึงจะมีส่วนช่วยลดความอ้วนได้ดีมากเลยนะคะ ช่วยลดน้ำหนักนะคะในเลือดนะคะ ช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะคะ ต้านโรคเบาหวานเนี่ยนะใครเป็นโรคเบาหวานเนี่ยทานขิงดีมีประโยชน์มากเลยนะคะ ขิงนะคะมีสารที่มีสรรพคุณนะคะกระตุ้นการทำงานของอินซูลินในร่างกายเราช่วยเพิ่มอัตราการนำน้ำตาลในร่างกายไปใช้ได้มากขึ้น มีผลทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลงนะคะแล้วก็อย่างปลอดภัยนะคะดีกว่ากินยาลดน้ำตาลในเลือดอีกนะคะสามารถรับประทานได้เป็นประจำนะคะโดยสามารถรับประทานได้อย่างหลากหลายรูปแบบนะคะ จริงๆแล้วไม่ควรจะเติมน้ำตาลถ้าใครเติมทานแบบพี่เล็กไม่ได้ก็อาจจะเติมน้ำตาลบ้างแต่ก็อย่าเติมเยอะมากนะคะขิงช่วยประสิทธิภาพของให้สมองดีขึ้นนะคะ ผู้หญิงที่มีอายุระหว่าง 50-60 ปีนะคะแต่ไม่จำเป็นได้ทุกวัยนะคะก็มีประสิทธิ ในนี้เขามียืนยันมีประสิทธิภาพนะคะทำให้สมองดีขึ้นนะคะเพราะว่าขิงอะค่ะมีส่วนช่วยให้ระบบการป้องกันเซลล์ประสาทดีขึ้นนะคะขิงมีส่วนช่วยลดโอกาสที่จะเป็นอัลไซเมอร์ในผู้สูงอายุได้นะคะขิงมีฤทธิ์เป็นยาแก้ปวดแก้อักเสบได้นะคะนอกจากนี้ยังช่วยบำรุงสมองแล้วขิงยังมีฤทธิ์เป็นยาแก้ปวดได้ดีด้วยนะคะไม่น่าเชื่อเลยค่ะยับยั้งการอักเสบของข้อต่อนะคะกล้ามเนื้อเปรียบเสมือนยาบรรเทาปวดนะคะสำหรับบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อรับประทานอาหารที่มีประกอบด้วยขิงนะคะควบคู่นะคะกับการรับประทานยาปฏิชีวนะนะคะช่วยให้อาการปวดกล้ามเนื้อหายไปได้ไวนะคะเนี่ยเราต้มไปเรื่อยๆแล้วก็คุยกันเรื่องประโยชน์ของขิงด้วยนะคะ ขิงสามารถช่วยลดอาการจุกเสียดนะคะสรรพคุณของขิงสามารถลดอาการจุกเสียดได้ดีมากเลยค่ะเนื่องว่ามีน้ำมันหอมระเหยเนี่ยหาเวลาต้มอยู่มันจะมีกลิ่นหอมออกมาพี่เล็กจะเป็นคนหนึ่งที่ชอบกินเต้าหวยเห็นไม่ได้เลยค่ะ ขนาดเพิ่งกินน้ำขิงไปก็จะกินนะคะแต่ก็อย่ากินมากเกินไปนะคะเอาพอประมาณเนี่ยค่ะพี่เล็กก็จะมาต้มนะคะสารจะมีน้ำมันหอมระเหยนะคะซึ่งออกฤทธิ์ในเมนทอลนะคะTC ที่กั้นเอาไว้ก่อนกลัว ร้อนแล้วมันจะมีออกมานะคะพี่เล็กตั้งกล้องใกล้ใกล้หม้อมากเลยค่ะสารที่ออกฤทธิ์นะคะคือเมนทอลนะคะซีดินออลนะคะไปช่วยกระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อนะคะแล้วก็ระบบทางเดินหายใจ ให้บีบตัวมากขึ้นนะคะจึงเกิดการขับลมออกมาขิงยังช่วยป้องกันอาการคลื่นไส้อาเจียนนะคะระหว่างการเดินทางซึ่งขิงจะออกฤทธิ์โดยตรงต่อระบบทางเดินอาหารนะคะไม่ทำให้เกิดอาการง่วงนอนดังนั้นเวลาบ่ายๆที่แบบทำงานแล้วง่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะทานน้ำขิงได้นะคะ ดังฤทธิ์ข้างเคียงที่พบในยาแก้เมารถแผนปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะแก้แบบว่าวิงเวียนศีรษะอะไรอย่างเงี้ยค่ะกินแล้วมันก็จะดีระหว่างทางถ้าสมมติว่าเมารถหรือเมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าหาน้ำขิงมาทานได้ระหว่างทางได้ยิ่งดีนะคะหรืออย่างบางทีเราทำงานแล้วเราเวียนหัวอะไรอย่างเงี้ยลองจิบน้ำขิงดูพี่เล็กเคยเป็นนะคะยังรู้สึกว่ามันจะเป็นไข้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เล็กก็จะไม่ทานยาก็จะจิบน้ำขิงร้อนๆแบบนี้นะคะ ขิงช่วยรักษาอาการปวดไมเกรนได้นะคะอย่างเนี้ยค่ะขิงสามารถใช้รักษาอาการปวดศีรษะได้ทั้งชนิดปวดแบบสองข้างและข้างเดียวหรือไมเกรนนะคะ ผู้ที่มีอาการปวดศีรษะบ่อยๆแนะนำให้ดื่มน้ำขิงเข้มข้นเป็นประจำนะคะหรือไม่ก็รับประทานขิงสดบ่อยๆอย่างขิงเนี่ยค่ะเราสามารถที่จะทานสดได้แต่พี่เล็กชอบจะทานน้ำขิงมากกว่าแล้วแต่นะคะ สารเคมีที่อยู่ในขิงอะค่ะสามารถปรับสารไอโคนะคะซานอยนะคะ ทำให้อาการปวดศีรษะบรรเทาลงได้นะคะซึ่งยังมีข้อมูลในการใช้ขิงนะคะเพื่อบรรเทาอาการปวดนะคะปวดในร่างกายจึงถือได้ว่าขิงเป็นสมุนไพรอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้ป่วยไมเกรนนะคะแล้วก็หากใครชื่นชอบการดื่มน้ำขิงอยู่แล้วก็สามารถจิบน้ำขิงอุ่นๆนะคะเวลาปวดไมเกรนได้นะคะอย่างคนที่เป็นไมเกรนก็ดีกว่ากินยานะคะแต่มันลดได้จริงๆนะคะอย่างบางทีพี่เล็กรู้สึกปวดหัวลูกก็บอกให้กินยาพี่เล็กก็แต่ก็ไม่กินนะคะก็จะมากินแบบกินน้ำขิงมากกว่านะคะขิงช่วยบรรเทาอาการโรคภูมิแพ้ได้ด้วยนะคะอย่างที่กรุงเทพเนี่ยคนจะเป็นโรคภูมิแพ้กันเยอะมากนะคะ ขิงนะคะเป็นมือปราบโรคภูมิแพ้ได้ชะงัดเพราะว่าในขิงมีความเผ็ดร้อนที่พอดีความร้อนของขิงนะคะ เมื่อรับประทานนะคะ เข้าไปจะช่วยรักษาอุณหภูมิร่างกายให้อบอุ่นตลอดเวลาเลยนะคะขิงจึงช่วยไปลดอาการไอจามแล้วก็ลดน้ำมูกได้นะคะคุณสมบัติของขิงอีกอย่างเมื่อขิงให้ความร้อนนะคะขิงจึงเป็นตัวเปิดทาง หลอดเลือดเดินได้สะดวกนะคะขิงไปเปิดเส้นเลือดนะคะเปิดเส้นเลือดค่ะทำให้เรารู้สึกว่าให้สารอาหารนะคะไปเลี้ยงทั่วร่างกายทำให้เลือดลมสูบฉีดไหลเวียนได้นะคะการรับประทานอาหารหรือดื่มเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมจากขิงนะคะเป็นประจำนะคะสามารถช่วยบำรุงร่างกายของท่านได้ดีเยี่ยมแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็ควรจะกินให้เหมาะสมนะคะแล้วก็ควรกินอาหารให้ครบ5หมู่นะคะอย่างที่พี่เล็กบอกนะคะเนี่ยค่ะเราก็ต้มไปเรื่อยๆนะคะเนี่ยค่ะของพี่เล็กก็จะต้มเนี่ยค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะเอาน้ำขิงนะคะมาจิบร้อนๆเอาเฉพาะน้ำนะคะแล้วเดี๋ยวพี่เล็กก็พี่เล็กจะเอามาต้มเป็น อันนี้จะทานเฉพาะน้ำใช่ไหมคะน้ำขิงขึ้นมาแล้วขิงเนี่ยพี่เล็กจะเติมน้ำเลยเดี๋ยวจะต้มข้าวต้มต่อนะคะพอดีพี่เล็กต้ม ถั่วลิสงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวก็ต้มเสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรามาผสมกับขิงนะคะแล้วก็จะทำเป็นแทนที่จะทำเป็น น้ำ ข้าวต้มน้ำต้มข้าวต้มปลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะใส่ขิงอะไรเงี้ยพี่เล็กก็จะทำเป็นข้าวต้มถั่วลิสงแล้วก็ใส่ปลาแทนนะคะจะเป็นมังสวิรัตินะคะ จะเป็นน้ำขิงที่พี่เล็กต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยค่ะมันก็จะเรากินร้อนๆอย่างนี้อุ่นๆนะคะกินอุ่นๆนะคะอย่าร้อนเกินไปนะคะแล้วก็พี่เล็กจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะแล้วก็กากที่เหลือนี่เดี๋ยวพี่เล็กก็จะมาทำเป็นต้มข้าวต้มต่อนี่กำลังต้มข้าวต้มอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะมาใส่ต้มข้าวต้มแล้วก็เดี๋ยวพี่เล็กก็ อันนี้จะเป็นถั่วลิสงที่พี่เล็กต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวใส่แล้วจะทำเป็นข้าวต้มถั่วลิสงนะคะข้าวต้มถั่วค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็มาดูกันต่อนะคะ อันนี้จะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้สามารถที่จะดื่มอุ่นๆได้เลยนะคะไม่ต้องใส่เนี่ยค่ะมีประโยชน์มากเลยนะคะ บางคนที่บางคนไม่อยากจะแบบกินเนื้อขิงด้วยก็อาจจะเอาเนื้อขิงเนี่ยที่เหลืออยู่เนี่ยทิ้งไปก็ได้นะคะ แต่ของพี่เล็กก็จะไม่ทิ้งก็เดี๋ยวจะมาใส่เป็นทำเป็นข้าวต้มต่อกันเลยนะคะเนี่ยค่ะ ดื่มอุ่นๆนะคะ จะมีประโยชน์มากเลยค่ะ ก็จะ ที่พี่เล็กชอบเพราะว่าบางทีเรารู้สึกว่าไม่สบายเวียนศีรษะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทานเป็นน้ำขิงอุ่นๆได้เลยนะคะ ก็อย่างเงี้ยค่ะจะมีประโยชน์มากไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ แต่ถ้าบางคนบอกอดไม่ได้แบบว่าพี่เล็กมันกินไม่ได้จริงๆค่ะ ก็อาจจะเติมน้ำตาลลงไปได้แบบนิดหน่อยนะคะ แต่อย่าหวานมากอาจจะใช้เป็นหญ้าหวานแทนหรืออะไรก็ได้นะคะ อย่างอันเนี้ยค่ะเขาก็จะใช้เป็นอย่างที่พี่เล็กซื้อมานะคะ ก็จะเป็นใช้เป็นหญ้าหวานแทนเนี่ยผสมหญ้าหวานนะคะหญ้าหวานสกัดนะคะ ก็เขาก็จะไม่หวานมากค่ะ ใช้เป็นหญ้าหวานนะคะ ก็จะไม่ได้ใส่น้ำตาล แต่ว่าอย่างของพี่เล็กทานบางทีก็ไม่สะดวกที่จะทานเป็นอย่างนี้ สะดวกที่จะต้มเองแบบว่ารู้สึกแบบกินแล้วมันมีประโยชน์อะค่ะแบบว่า ดีมากเลยก็จะใช้แบบนี้ค่ะต้มกินเลยนะคะ ลองต้มกันเลยนะคะ ง่ายค่ะไม่ยากนะคะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราพี่เล็กจะมาทำข้าวต้มต่อเลยนะคะหิวมากแล้วค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ LINE แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ @sp888 นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา QR code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ